สวัสดีครับทุกคน
ลุงตู่
นี่ผมก็ไปล่าแตงโมมาได้ เยอะเลยโอ้โห ก็ใช่แล้วนะครับ
ทุกคนในวันนี้นะผมก็จะเอาแตงโมมา วี เอส กับหกเครื่องมือสัง
หารนะฮะมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคและลำดับแรกแน่นอนครับมันต้องเป็นค้อนนะฮะลำดับที่สองก็จะเป็นขวานนะครับผมลำดับที่สามก็จะเป็นเลื่อยตัดไม้นะครับผมแล้วก็ลำดับที่สี่นะฮะก็จะเป็นเครื่องเจาะดินนะครับลำดับที่ห้าใช่แล้วมันก็เป็นเครื่องตัดหญ้าที่เราคุ้นเคยนี่เองอ่าลำดับที่หกครับทุกคนคิดว่าอะไรครับใช่แล้วครับนั่น
หี
<laughs> เฮ้ยตั้งแต่ผมได้รถ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี <laughs>
กินกระเจียวมีไหมครับ กินกระเจียว มีแต่กินส้นตีนกูไอ้